Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's all.
สวัสดีค่ะมาพบกับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามีรถครอบครัวนะคะ สุดฮิตสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ มานำเสนอนะคะ เป็น TOYOTA WISH นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ Q Sport Touring นะคะ คันนี้เป็นปี ศูนย์หก นะคะ ลูกค้ารถนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ การใช้งานน้อยมากๆเลย ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนไปเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวรถด้านหน้านะคะ ไฟเดิมจากโรงงานนะทุกคน แล้วก็โดยเฉพาะโลโก้ด้านนี้นะคะ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ TOYOTA WISH คันนี้นะคะ กันชนหน้าของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ
อ่า
เดิมๆจากโรงงานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูรอบตัวรถกันดีกว่าค่ะ
เริ่มกันด้านข้างนะคะ เริ่มกันที่ล้อแม็กก่อนเลย อันนี้เป็นแม็กเดิมนะคะ โรงงานยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวติดมากับแก้มข้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สีโดยรวมด้านข้างนะคะ เสมอกันทั้งคันนะคะ คันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อย มือเปิดเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถได้อย่างดีเลยทีเดียว สวยงามลงตัวมากๆนะคะ เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ไปเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของท้ายรถคันนี้นะคะ จะเป็นไฟเดิม แอล อี ดี นะคะ จากโรงงานนะ แล้วก็เรามีระบบเซ็นเซอร์ เวลาถอยหลังเนี่ยจะมีเสียงสัญญาณเนาะแจ้งเตือนให้คนขับได้รู้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีตัดหมอกไฟฟ้านะคะ คันนี้นะ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ฝาท้ายเดิมโรงงานแน่นอนรับประกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดห้องโดยสารด้านหลังให้ลูกค้าชมนะคะ นี่ อันนี้เป็น
กว้างมากทุกคน
ใช่อันนี้เราลองพับเบาะให้ลูกค้าดูแล้วนะ อันนี้มีถาดรองนะคะ
ใช่ค่ะ
วางรองเท้าเวลาจับจ่ายตลาดของสดวางตรงนี้ได้เลยนะคะ
ไม่เลอะ ไม่เลอะภายในรถแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ โดยรวมภายในเป็นเบาะหนังสีดำ เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารข้างในกันดีกว่า ไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องโดยสารด้านในกันต่อเลยนะคะ เริ่มกันที่คอนโซลหน้าก่อนเลยนะคะ คอนโซลหน้าคันนี้เป็นสีดำนะคะ ภายในตัวรถนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะ มี แอร์แบ็ก เอ บี เอส มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คอนโซลเกียร์คันนี้จะอยู่ตรงกลางนะคะ ทำให้พื้นที่ตรงนี้โล่งนะคะ มองสะดวกสบายนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้า จอวิทยุเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นจอ ดี วี ดี นะคะคันนี้ แล้วก็เบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีที่พักแขนให้ด้วยนั่งสะดวกสบายมากๆ ภายในคือกว้างมากนะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวจริงๆนะคะคันนี้ในส่วนของด้านหลังเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนี้นะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนั่นก็คือความกว้างความสบายในการนั่งนะคะ ด้านด้านข้างเบาะคนนั่งเนี่ยก็จะมีที่พักแขนเหมือนกันกับด้านหน้านะคะ ส่วนคนที่ต้องนั่งด้านหลังเนี่ยเรามีทางเดินโดยเฉพาะให้คือคนนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องลุกเดินเลยนะคะ ก็คือกว้างขวางมากเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกมากกว่าสี่คนขึ้นไปนะคะ รับรองว่าได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนค่ะเดี๋ยวส่วนของราคารับรองว่าพิเศษสุดๆเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าคลิปค่ะ
ค่ะสำหรับราคาคันนี้นะคะ TOYOTA WISH นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ คิว นะคะ Sport Touring นะคะ ราคาหน้าร้านนะ คันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าจองในคลิปนี้เหลือเท่าไหร่คะ
เราลดให้ทันที สามหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกคน
โอ้โห ราคาดีมากๆเลยนะคะ จองในไลฟ์นี้นะคะ ลูกค้า อันนี้เราฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรี W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานถึง หนึ่ง ปีเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับประกันเครื่องและเกียร์ให้นะคะ แล้วเราอยู่ที่ไหน
มีนบุรีหนองจอกค่ะ
ค่ะเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้ายัน หกโมงเย็นค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถเรามีวิดีโอคอลดูให้นะคะ
ใช่ค่ะ
จัดไฟแนนซ์ฟรี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ มีบริการจัดส่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จันกับบะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's all.